นอนสิจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะเล่านิทานให้ฟัง การละครั้งหนึ่งมีหญิงสาวผู้เลอโฉมชื่อว่าซินเดอเรลล่า แม่ของเธอหายไปมีพ่อใหม่ตั้งแต่เธอยังเด็กทำให้เธอต้องอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายและลูกสาวของเธอ เห็นได้ชัดว่าแม่เลี้ยงไม่ชอบซินเดอเรลล่าเลย
เกะกะลูกตาว่ะ ใส่หมวกใส่เสื้อสวยๆในบ้านนี้ได้ยังไงอะ
จนในที่สุดก็มีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาที่บ้าน
เจ้าชายของเราจะจัดงานเต้นรำขอให้ผู้หญิงทุกคนที่เต้นรำได้ไปที่ปราสาท หนูไปด้วยได้ไหมจ๊ะแกเต้นไม่ได้หรอก งั้นหนูเต้นให้ดูเลย
คาปูชิโน่
แม่เลี้ยงผลักซินเดอเรลล่าเข้าไปในห้องน้ำ
อยู่ในนี้ไปเลย อีโง่ล็อกแบบนี้ก็เปิดได้สิ
ซินเดอเรลล่าเดินออกมาจากห้องน้ำได้ไม่นาน เธอก็ต้องเจอกับนางฟ้า
อยากไปงานเต้นรำใช่ไหม
ใช่จ้า
งั้นก็หาทางไปเองเลยจ้า กูมาถามเฉยๆ บาย
ซินที่งงกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่ก็รีบแต่งตัวแล้วรีบวิ่งไปที่ปราสาท
แม่ค่ะ เจ้าชายเขาเดินมาหาหนู
เขาเดินมาหาแม่มากกว่าอย่ามั่นหน้าสิอีฟันเหลือง เจ้าชายเดินไปหาหญิงสาวผู้เลอโฉมนางหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือซินเดอเรลล่านั่นเอง ทั้งสองได้ใช้เวลาเต้นรำทั้งคืนจนกระทั่ง
ที่ปราสาทมีห้องน้ำไหมจ๊ะ
เจ้าชายเขาไม่ขี้กัน ซินเดอเรลล่าที่อั้นขี้ไม่ไหวในเวลาเที่ยงคืน ก็รีบตรงกลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิตจนเผลอทำรองเท้าหลุดไว้ เจ้าชายลองหยิบรองเท้าคู่นี้มาสวมใส่แล้วถูกใจมาก เจ้าชายจึงค้นพบทางที่ใช่
มันพอดีกับข้า
และได้กลายเป็นเจ้าหญิงไปในที่สุด
นิทานเรื่องนี้สอนอะไรครับแม่